มาถึงคุณอิ๋วบ้างคุณอิ๋วมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทใช่ค่ะตอนนั้นผมผมจำอาการไม่ได้ตอนนั้นรุนแรงแค่ไหนเห็นบอกเคยมาออกรายการเราแล้วก็รุนแรงมากอะค่ะกินข้าวเฉยๆแล้วก็นั่งกินข้าวพอไอ้นี่มันก็ล้มลงเดินไม่ได้เลยค่ะนั่งเฉยๆนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยนะใช่ค่ะแล้วล้มลงเพราะอะไรครับก็ไม่รู้อ่ะมันปวดขึ้นอะค่ะปวดขึ้นหลังเนี่ยแล้วมันก็ล้มลง คือบอกว่าเพื่อนช่วยด้วยคือนั่งแบบเก้าอี้ไม่มีพนักค่ะแล้วแล้วอยู่ดีก็ล้มล้มหงายไปเลยค่ะมันปวดขึ้นนะคะปวดล้าวขึ้นมาตรงกระดูกอลค่ะคือมันเริ่มจากขาก่อนใช่ค่ะแล้วก็ลามไปจนถึงตรงไหนฮะตรงตรงสะโพกตรงสะโพกตรงหลังเอวอะค่ะบั้นเอวค่ะแล้วก็ล้มหงายไปเลยค่ะก่อนนั้นนั้นทําอะไรมาก่อนไหมฮะก็ยกของหนักอะค่ะแล้วก็ทํางานปกตินี่แหละอื ก็คือทํางานตามปกติแต่ก่อนที่จะเจ็บเนี่ยยกของหนักจหนักหนักแค่ไหนฮะจนรู้สึกได้ว่ามันก็ทํายกพวกเก้าอี้พวกเตียงยทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะออทำเฟอร์นิเจอร์แต่เขาทาอยู่ประจาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอทำอยู่ประจําแต่อยู่ดีๆมันทํำไมต้องเป็นขึ้นมามนก็ไม่รู้เหมือนกันอะค่ะงั้นต้องถามอาจารย์ภัยครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอาการของคนที่ออกกําลังหรือว่ายกของเกินน้ําหนักอย่างรุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่เจ็บทันทีเลยเหรอฮะ มันไม่หรอกคะ่ะคือออกกําลังนี่ดีนะคะออกกำลังกาย <laughs> แต่ถ้ายกของหนักเนี่ยถ้ามันหนักอย่างเตียงเนี่ยนะคะใช่ค่ะแล้วเราไม่ได้สวมซัพพอร์ตใช่ค่ะที่จะป้องกันนะคะม,มันก็แม้กระทั่งสวมซัพพอร์ตก็ยังเกิดได้ถ้ามันหนักจริงๆนะฮะเพราะว่าน้ําหนักมันจะลงที่กระดูกสันหลังอะคะ่ะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดการ หมอนรองกระดูกเคลื่อนออกมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางคนแค่ไอก็ยังหมอนรองกระดูกเคลื่อนได้ไอแรงๆหรือจามแรงๆเนี่ยนะคะอันนี้ก็อาจจะเผอิญมันก็จะอาจจะมีการเคลื่อนตัวของหมอนรองกระดูกอยู่บ้างแล้วเพรามันไปนั่บเลยทันทีเหรอฮะาจย์อ๋อไม่เจ็บทันทีถ้ามันไม่ไปทับเส้นประสาทอ๋อถ้ายังไม่ไปทับคะแต่เผอิญมานั่งนั่งนานๆนี่หมอนน้ำหนักมันก็ลงกระดูกสันหลังเนฮะ ก็เลยและอาจจะมีอกอาจจะมีการพลิกตัวหรือขยับตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทําให้หมอนรองกระดูกเนี่ยไปทับเส้นประสาทัเส้นประดทพอดีมันก็เลยเกิดอาการขึ้นมาทันทีอ๋อตอนนั้นจี๊ดขึ้นมาใช่ค่ะร่วงเลยก็ร่วงเลยแล้วเพื่อนพาส่งโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาลค่ะคุณหมอเอ็กซเรย์หรือว่าตรวจดูแล้วก็บอกว่าเป็นอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นข้อไหนยังไงไหมฮะคุณหมอบอกไหมฮะ เป็นเป็นช่วงไอ้สะโพกโก้นกบอะค่ะช่วงสะโพกโก้นกบพอดีเลยซึ่งอาการเนี้ยผมเรียนเลยนะครับว่าปัจจุบันมีคนเป็นเยอะมากเป็นเรียกว่าเป็นโรคที่แบบว่าพวกขี้เมื่อยทั้งหลายเนี่ยจะเป็นแล้วก็ไม่รู้ตัวก็ใช้ใช้บริการในการที่จะให้นวดแผนโบราณเนี่ยบรรเทาอาการแต่ก็เป็นได้แค่ชั่วคราว <น>เพราะฉะนั้นทางที่ดีควรจะไปปรึกษาแพทย์อย่างนี้คุณหมอวินิจฉัยเลยว่าหมอรองกระดูกทับเส้นประสาทใช่ค่ะแล้วจะให้ทํำยังไงฮะก็ไปนวดไปทํากายภาพบําบัดอาทิตย์ละสามวันก็ไปทำอะค่ะให้นวดจ้ะให้กายภาพบําบัดใช่ค่ะกายภาพบาบัดในที่นี้คือทํำยังไงเพื่อให้เพื่อให้กระดูกอะไรมันเข้าที่นั่นแหละจ้ะให้หมอรองกระดูกมันเข้าที่เหรอใช่ค่ะมันมันเข้าได้ใช่ไหมฮะจัน ก็จะเคลื่อนตัวกลับเข้าไปได้นะฮะแต่ว่าถ้ามันปวดหมอเขาก็มีวิธีที่จะทำกายภาพบาบัดที่จะช่วยให้มันเร็วขึ้นอะไรอ,อย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้าไม่ทำาลฮะ <c oughs> มันก็ถ้าเรานอนนิ่งๆเฉยๆนะฮะสักสามสี่อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะกลับเข้าไปสู่ที่เดิมได้ถ้าไม่ทำกายภาพต้องนอนนิ่งๆร่างกายก็จะปรับ ค่ะเข้าที่ของมันคือน้ําหนักมันไม่ลงอะฮะน้าหนักมันไม่ลงกระดูกสันหลังละเพราะถ้าเรานอนเนี่ยใช่ไหมฮะมันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวมันเองได้แล้วใครจะอยู่นิ่งๆได้สามสี่สัปดาห์นะจ๊ะก็ถึงต้องไปทํากายภาพบําบัดโอตอนนั้นต้องเข้าอะไรบล็อกหลังอะไรยังไงไหมฮะใช่ค่ะแล้วทีนี้นอนจนมันขยับไม่ได้มันเกิดชาขึ้นอะชาขาขาที่กี่ข้างละสองข้างเลยข้างเดียวจ้ะอ่ะยางข้างเดียวเป็นข้างขวาอ่าฮะ มันเป็นขึ้นมาแล้วมันก็ขยับตัวไม่ได้นอนอย่างเดียวอ่ะอืมคุณหมอเลยให้กายภาพให้นวดจ้านานเท่าไหร่ฮะมันก็ไม่ดีขึ้นนะจ้ะก็หลายเดือนอยู่จ้าหลายเดือนก็ไม่ดีขึ้นจ้ะได้ยินข่าวตรงไหนก็ไปอะค่ะอแฟนก็พาไปอ๋อฮะเสร็จแล้วใครพามาที่นี่ฮะก็พอดีคุณกิรพาแล้วค่ะอืมบอกว่าให้ลองกินบีมดูสิคะก็แฟนก็ซื้อไปคู่ เป็นบีมสีเขียวกับสีชมพูอะค่ะก็กินกินประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะทีนี้มันปวดมากขึ้นอะอปวดจนทนไม่ได้เล้ว,ว่าโอ๊ยไม่กินแล้วบอกแฟนก็เลยบอกว่าทนกินไปเถอะผมว่าไม่ใช่ไม่กินอย่างเดียวต่อว่าคุณจิราภาด้วย <c oughs> <c oughs> <c oughs> ก็เลยบอกว่าเอา้าทีนี้เราถ่ายด้วยาจา้ะถ่ายเป็นดําเป็นอน,นี้ออกมาเลยาจา้ะอันนี้หลังจากทานไป่อาทิตย์หนึ่งอ่ะพออาทิตย์ที่สองมาก็ ่ายน้อยลงแล้วมันก็มันก็ตัวเบาหายหายปวดเลยอะไรฮะสีสีเขียวตอนเช้าแล้วก็สีชมพูตอนเย็นนะคะสีเขียวตอนเช้าแล้วสีชมพูตอนเย็นะเรียนถามอาจารย์พิเชษหน่อยครับครับเกิดอะไรขึ้นครับทําไมอาการของคุณอิ๋วนี่ปายนี่ผมไม่ทราบนะฮะแต่ปวดนี่ผมทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับสีเขียวไม่ควรใช้ครับไม่ควรใช้เลยคือกรณีนี้ ไม่ควรใช้สีเขียวเลยถ้างั้นเป็นตัวอย่างเลยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของมอรองกระดูกทับเส้นประสาทอาการปวดกระดูกไม่ควรใช้สีเขียวเลยะนะครับเพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันไปเพิ่มอินเทอร์ลูคินสิบเจ็ดเพิ่มทีเอสิบเจดอาการอักเสบม,มันก็จะรุนแรงขึ้นนะครับจะปวดมากขึ้นนะครับ แม้แต่ว่าคนที่ปวดเล็กปวดน้อยหรือหวังว่าจะกินยาแก้กินแล้วปวดหายเนี่ยมันจะกระทุ้งขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นต้องใช้เฉพาะสีชมพูเท่านั้นนะครับทุกทุกกรณีไหมฮะทุกทุกกรณีครับทุกทก,กรณีเลยทุกทก,กรณีทีนี้เราจะไปใช้สีเขียวก็ต่อเมื่อหลังจากเราลดอาการอักเสบหมดแล้ว<ช>นะครับแล้วก็เพียงแต่ต้องการสร้างมวลกระดูเพิ่มขึ้นพร้อมกับการสร้าง ภูมิต้านทานให้กับร่างกายเราก็กลับมาใช้สีเขียวเพราะมีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกอยู่แต่มันจะสร้างภูมิต้านทานให้กับเราด้วยเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงแต่ใช้สีเขียวหลังจากที่เราดูแลอาการอักเสบ<า>จนกระทั่งหมดแล้วนะครับทีนี้สีชมพูเอาต่อครับต่อไปนิดนึงแล้วตอนแล้วหายยังไงเออเพอหายแล้วอะค่ะก็เดินได้อะไรได้แล้วก็กินต่อไปเลยอะค่ะ นี่คือประมาณสองสัปดาห์ใช่สองสัปดาห์รู้สึกว่าเดินได้อะจ้ะความชามันก็หายไปข้างข้างขวาก็ไม่มีชาชาหายไปกลับไปหาคุณหมออีกไหมฮะก็กลับไปอยู่คุณหมอได้เช็คดูอีกรอบไหมว่ามันยังทับอยู่ไหมก็ก็รู้ว่ามันทับอยู่จ้ะคุณหมอยังบอกว่ามันยังทับอยู่อ้าวแต่ไม่เจ็บไม่ชาแต่ไม่เจ็บไม่ชาแล้วก็หลังจากนั้นก็ทานบีมต่อไปหนูก็ไม่ไปหาหมอแล้วอุ้ยครับ อย่างนี่จะบอกว่ามันไม่ทับแล้วได้ไหมฮะก็ก็หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันรู้สึกว่ามันหายแต่หนูก็ไม่ได้กลับไปเอกซเรย์หรือว่าไปตรวจอีกทีเลยก็ไม่ได้ไปตรวจถึงพวกวันนี้อู้ผมผมคิดเอาเองนะฮะอาจารย์มันอาจจะเข้าที่แล้วได้ใช่ไหมฮะเออเพราะว่าถ้าไม่เจ็บไม่ชาเนี่ยคุณหมอก็เลยโทรมาบอกว่าเอาคุณหายจากโรคนี้ไปแล้วเหรอเปามันยังไม่หายจ้ะ ฉันยังไม่หายจากโลกนี้ค่ะคือฉันแค่หายเจ็บฮะแค่หายเจ็บแล้วก็เลยไม่ไปอะค่ะอ๋อคุณหมอยังมีมาสอบถามว่าหายไปไหนแต่ไม่เจ็บไม่ชาเราก็ไม่กลับไปตรวจใช่ค่ะอืออาจารย์ครับปกติแล้วคนที่เป็นหมอรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยเวลาไปตรวจคุณหมอเขาจะทํางานทำารทำการตรวจยังไงฮะเอ็กซเรย์หรือเอ็กซเรย์ดูค่ะแล้วแต่เขาก็มีการเช็คการ อะไรอ่ะเขาก็จะจับขาเคลื่อนไว้ดูอะไรดูรีเฟล็กอะไรๆของเขาเนี่ยนะคะมันก็มีวิธีตรวจแต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดก็คือเอ็กซเรย์ดูว่ามันเลื่อนออกมาจริงไหมอย่างของคุณอิ๋วเนี่ยค่ะตอนนถ้ถ้าตอนนั้นเขาไม่ได้ยก ของใช่ไหมช่วงที่เจ็บอะไรเนี่ยแล้วก็ได้พักผ่อนค่ะมันก็อาจจะกลับเข้าที่ได้แต่แต่ที่จริงแล้วควรจะกลับไปตรวจดูให้ดีนะคะเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าผิดพันธ์มันไปเป็นทําให้เกิดการชาหรือยังไงมันถึงไม่เจ็บ อ๋ออ๋อนั่นไม่เจ็บแล้วหนูก็ไม่ไปแล้วกลัวทีกลัวเอออะอาจารย์พี่เจอยากเสริมตรงนี้ผมก็ยังอยากจะขอแนะนำยืนยันนะว่าถ้าเราใช้สูตสีชมพูอย่างเดียวอาการจะดีขึ้นเร็วขึ้นครับครับแต่โชคดีในกรณีนี้ก็คือว่าเราใช้สีชมพูยังควบอยู่กับสีเขียวอยู่นะครับว่าสีเขียวแม้ว่ามันไปเพิ่ม T N F แอ p ฟ a นะเพิ่ม T H 1นะครับ ตัวรถสีชมพูตัสินพูมันลดเทียนเอฟแอลฟ้ามากกว่าลดจนเกือบติดดินเลยอ่ะครับแม้ว่าสีเขียวมันจะเพิ่มเทียญเอฟแอลฟ้าซึ่งเป็นตัวที่ทําให้เกิดอาการอักเสบมากขึ้นแต่มันเพิ่มน้อยกว่าที่ลดลงมาด้วยสีชมพูครับนะครับเราเราดูกราฟเราจะเปรียบเทียบเราจะเห็นชัดเจนนะครับทีนี้เราหลังจากใช้ไประยะหนึ่งอะไรเกิดขึ้นทั้งสีเขียวและสีชมพูมีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้น เมื่อการอักเสบจาก TNF Alpha เนี่ยมันลดลงไปแล้วนะครับก็จะมีการช่วมด้วยช่วยกันในการสร้างมวลกระดูกเพราะทั้งสองตัวมันทำตรงนั้นได้นะครับนี่คือมาตรฐานที่เราวัดได้จากการกินแคปซูลแป้งแต่พอกินเปรียบเทียบกับคนกินแคปซูลสีชมพูของเรานะครับเราจะพบว่าไอ้ตัวที่เกิดปัญหาเนี่ยมันสร้างมันลดน้อยลงนะครับเอาครับตัวแรกขึ้นข้าวเห็นไหมฮะมันลดลงเกือบติดดินเลย ลดหว,ลหวบเลยนะครับต่อไปครับอ่ามันขึ้นก็ลดลงเหมือนกันแต่ไม่มากนักนะครับแล้วตัวสุดท้ายครับเหลือครึ่งเดียวนะครับทั้งสามตัวมันมันลดลงมันก็ลดอาการอักเสบลงบอาการอักเสบลงสารสกัดทุกตัวที่เราใส่เข้าไปไม่ว่าเป็นสารสกัดจากบังคุดงาดำถั่วเหลืองมัวบกแดฟฝรั่งในแคปซูลมีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อน ซึ่งทําหน้าที่คล้ายฟองน้ําในข้อต่อต่อตางๆรวมถ้าก,กระดูกทั้งหลายด้วยรวมทั้งคอลลาเจนทั้งหลายด้วยซึ่งสารอ,องค์ประกอบทั้ง5้ามีอยู่ในแคปซูลทั้งสองแคปซูลครับนะเป็นแต่วิธีการสกัดแต่งต่างก,กันคุณสมบัติในการร่วมร่วมด้วยช่วยกันในสร้านมวลกระดูกมันมีอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยโชคดีว่าในระยะที่เวลาในระยะเวลาที่ยาวเนินยาวนานกว่าปกติครับ ก็ยังสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้แต่ยืนยันว่าถ้าใช้สีชมพูอย่างเดียวอาการจะดีขึ้นเร็วขึ้นเราหลังจากนั้นถึงมาใช้สีชมพูและสีเขียวรวบรวกันรวมรวมกันได้ตอนนี้หนูสมควรกินอะไรคะอาจารย์ตอนตอนนี้อะฮะค่ะเพราะหนูหายแล้วหายแล้วใช่ไหมฮะไม่ต้องกินเลยต้องกินละอ๋อถ้าะตอนนี้หนูกินสีเขียวอยู่ค่ะครับก็ถ้าหากว่าไม่มีอาการสักัดเสพแล้วก็กินสีเขียววันละสองแคปซูล ให้ผิวสวยหน้าใสอยากจะได้ใช่ไหมสวยหน้าใสครับก็จะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็ภูมิต้านทานชัดเจนคือถ้ามีสุขภาพแข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำตัวอยู่ก็วันละสองแคปซูลนะครับเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะครับก็จะช่วยทําให้ร่างกายแข็งแรงได้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ